สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel onesixthforty-eight อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเรามากับชุดผ้าทหารยี่ห้อ Easy and Simple อีกครั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัส สองหกศูนย์สี่สี่ บี นะครับ The Evacuation Team Tier วัน Operator นะครับ กล่องก็เรียบๆง่ายๆตามสไตล์นะครับ คำเตือนนะครับว่าอย่ากินเข้าไปนะครับ ติดคอ นี่ครับ รหัสของสินค้านะครับ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับกล่องด้านนอก มันดูด้านในกันนะฮะ โอ้ ขอโทษครับ โอเค กล่องในก็เรียบๆง่ายๆครับ แค่สกรีนยี่ห้อไว้นะครับ เปิดมา ฐานแรกก็จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับ เกียร์ต่างๆ อาวุธ ระเบิด โอเค ยังไงเดี๋ยวเรามาดูฐานแรกก่อนนะก่อนนะครับ ขี้เกียจแกะวะ ดูฐานสองก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค อีกฐานหนึ่งก็จะเป็น body นะครับ เรามาดู body กันนะครับ แล้วก็ head sculpt หรือว่าหัวนะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะทำเป็น Eric Bana นะครับ คนที่เล่นเป็นเฮกเตอร์ในเรื่องทรอยครับ แล้วก็เป็นหน่วยเดลต้าในเรื่อง Black Hawk Down ครับ ผมว่าน่าใช่นะ เหมือนอยู่ หรือใครคิดเป็นคนอื่นก็ เดี๋ยวก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ โอเคครับ body นี่ผมเห็นเขาว่าตัวนี้มันใช้เป็น body ใหม่นะครับ ผมก็ไม่รู้มันต่างของเดิมยังไงนะฮะ โอเค ขายกได้เท่านี้ พับได้สุดนะครับ กางเกงก็ไม่ล้างมากครับ จัดท่าได้เยอะดีนะครับ รองเท้าเป็นผ้ากึ่ง แล้วก็ผสมกับหนังตรงพื้นรองเท้านะ ไอ้ยางครับ ตรงพื้นรองเท้านะฮะ เชือกเป็นเชือกผูกจริงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต้องเก็บให้ดีๆครับ ไม่งั้นมันจะรกลุ่มล่ามนะครับ นี่ก็เป็นกระเป๋ากางเกงเปิดได้ใส่ของได้นะครับ บางตัวเนี่ยมันเย็บติดไปเลยเปิดไม่ได้นะครับ ตอนนี้เปิดใส่ของได้ มีที่ใส่แผ่นเกราะใส่มาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหมวกแฟสธรรมดานะครับ มีรางให้ติดของ มีติดตุ๊กแกให้ติดพวกเกียร์ต่างๆนะครับ อันนี้เป็น chest rig แบบว่าที่เขาใส่กระเป๋าจัดของมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องเหนื่อยจัดเองนะครับ ซึ่งผมชอบมากนะครับ มีช่องใส่แม็ก พวกตระกูล เอ็ม สี่ ห้าจุดห้าหก นะครับ ใส่ระบงระเบิด ใส่วิทยุนะครับ ลายเหมือนพวกลายเสือนะ ไม่รู้เขาเรียกว่าลายอะไร มือสำรอง มือซ้ายที่เป็นถุงมือนะครับ มือสำรอง มือขวาที่เป็นมือเปล่าๆ มือซ้ายนะครับ แล้วก็แผ่นสติกเกอร์ทั่วไปที่ไว้รัดของต้องตัดนะครับ โอเค หมดไปแล้วสำหรับถาดล่างนะครับ มาดูถาดบนดีกว่า เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเป้นะครับ ลายเดียวกับ chest rig นะครับ ซิปรูดได้ มีมีช่องหน้าช่องหลัง นี่ฮะก็ถือว่าทำมาละเอียดดีครับ ซิปก็ไม่แน่นเกินไป ข้างในก็ยัดกระดาษมาให้มันดูแน่นๆนะครับ ไม่ให้ดูฟีบ ต่อไปก็เป็นหมวกนะครับ หมวกแก๊ปทั่วไป จากนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นปากกาลูกลื่น แล้วก็พวกรางพวกอะไรต่างๆที่ไว้ติดกับปืนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นพวกแท่งเรืองแสง แล้วก็ไฟติดหมวก อันนี้เป็นแบชต่างๆนะครับ ติดตุ๊กแกไว้ติดตามเสื้อเขาอยากเป็นหน่วยอะไรทีมอะไรนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ห้ามเลือดนะครับ ที่รัดห้ามเลือด แล้วอันนี้ก็เป็นวิทยุครับ สกรีน detail มาค่อนข้างละเอียดสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ของกล้องมองกลางคืน พร้อมกับเมาส์ที่ไว้ติดกับหมวกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของวิทยุนะครับ ที่เป็นหูฟัง อันนี้จะเป็นหูแบบแบบคล้องหูครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าครอบเป็น headphone เหมือนตัวก่อนๆที่ผมเคยเล่นมานะฮะ อันนี้ก็เป็นกล้อง night vision แบบสี่ตา จี พี เอ็น วี จี นะครับ อย่างที่เคยบอกครับ ตัวละล้านกว่าบาทนะครับ ทำตกทีเนี่ย ไม่มีเงินจะไปชดใช้หลวงเลยนะครับ <laughs> เว้นแต่ว่าซื้อมาเอง โอเค เมื่อกี้เป็นกระเป๋า อันนี้เป็นมีดพกนะครับ ทำไมมันคล้ายๆมีดทำครัวไม่รู้ไอ้ตรงด้าม แต่ก็ สวยดีฮะ โอเค นี่ก็เป็นซองมีดนะครับ ใส่เข้าไปได้ เวลาพกจะไม่ไม่บาดตีน บาดขาตัวเองนะครับ นี่เป็นเข็มขัด รู้สึกว่าเขาเรียกว่าเข็มขัดคอบรานะถ้าไม่ผิด อันนี้เป็นสายคล้องกันตกนะครับ เวลาเราปีนนู่นปีนนี่เนี่ยเราเอาสายเนี่ยคล้องเอวไว้แล้วก็ไปคล้องตามแง่งเงื่องต่างๆ เวลาตกจะได้ไม่ตกนะครับ เมื่อกี้เป็นเลเซอร์นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ซองปืนพกครับ ที่เป็นซองพลาสติกนะครับ ไม่ใช่ซองแบบ ที่เราเคยเห็นทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นกล้องติดหมวกนะครับ โอเค ไฟอินฟราเรดนะครับ เวลาเครื่องบินมองลงมาเนี่ยมันจะเป็นแวบๆแวบๆนะครับ ทำให้เครื่องบินรู้ว่านี่เป็นพวกเดียวกันนะครับ เอาไว้แบบพิสูจน์ฝ่ายครับ ติดอยู่ตรงหมวก ส่วนอันนี้ก็จะเป็น จี พี เอส นะครับ สกรีนลายมาเนียนกริบนะครับ ปืนพกน่าจะเป็นกล็อกสิบเก้าติด mini dot นะครับ สีทราย แม็กถอดได้แต่ว่าแน่นมาก ฝืดมากครับ แต่ต้องถอดได้แหละ ตามตามอ่าโอเค ออกละ ตรงตัวแม็กเนี่ยก็จะมีกระสุน ทำเป็นหลอกๆมาให้นะครับ ขึ้นลำ ขึ้นลำได้แต่ว่าแน่นครับ ซึ่ง ผมขอไม่เสี่ยงดึงดีกว่าครับ กลัวหัก เนี่ยติดแน่นเลย แต่มันดึงได้แหละ ปกติมันดึงได้ โอเค อันนี้เป็นนาฬิกาข้อมือนะครับ ถือว่าดีเทลที่เขาเก็บละเอียดมากครับค่ายเนี่ย ผมชอบมากเลย ผมซื้อมาหลายกล่องแล้ว แว่นตา เหมือนไซคลอปในเรื่อง X-Men เลย สีแดงๆ โอเค นี่ระเบิด เหมือนกับระเบิดเพลิงนะครับ Incendiary ใช่ปะ ไม่แน่ใจ นี่ระเบิดควันนะครับ ให้มาสองลูก อันนี้ระเบิดมือทั่วไปนะครับน้อยหนา ส่วนอันนี้เนี่ย มันคือเสาของวิทยุครับซึ่งมัน มันพับได้นะครับเผื่อสัญญาณไม่ดีเนี่ยก็พับให้มันเป็นเส้นยาวๆอย่างเงี้ย จริงๆมันดัดเป็นดัดเป็นม้วนได้อะครับเพื่อประหยัดที่จะใช้ค่อยเอามายืดให้มันยาวนะครับ อันนี้เป็นเข็มทิศครับ ใส่ที่ข้อมือเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแม็ก ของปืนนะครับ มีแบบ สีทรายกับสีปกตินะครับ ให้มา สีสีปกติให้มาสามอันสีทรายให้มาอันหนึ่งครับเป็นแม็กสำรอง อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นตูดแม็กหลุดออกมาจากปืนนะครับเนี่ย เออนั่นแหละต้องเดี๋ยวต้องอาจจะต้องติดกาวหน่อยหลุดออกมาในกล่องนะครับเป็น defect นะครับ ส่วนปืนนี้น่าจะเป็นของ เค เอ ซี นะครับ เอส อาร์ สิบห้า ครับถ้าให้เดา ก็เป็นสไตล์ เอ อาร์ ทั่วไปอะครับ ยี่ห้อ เค เอ ซี Knight Armament อะไรนะ น่าจะ Knight Armament Company นะครับ โลโก้เท่มากนะครับ ก็พานท้ายดึงได้นะครับ ช่องคัดปลอกกระสุนเปิดได้ คันหลังดึงได้นะครับ นี่ก็เป็น dot holo นะครับ แล้วก็ตัวขยายนะครับ magnifier นะครับ นี้ก็จะเป็น infrared laser นะครับ อันนี้ที่เป็นกระบอกเก็บเสียงนะครับ รางติด พวกอุปกรณ์เสริมของปืนนะครับ มันจะใกล้หมดละโอเค แม็กปืนพกนะครับเก้ามิลลิเมตร กรรไกรนะครับ ไม่บอกคงรู้กันมั้งว่ามันคือกรรไกร โอเค อันนี้เป็นกริป กริปหน้า ของตัวปืน เอส อาร์ สิบห้า นะครับ นี่อะไรไม่รู้ ขอดูดีอีกทีดิ อืม ไฟฉายหรือเลเซอร์อะไรเงี้ยมั้ง ใครรู้บอกด้วยนะครับ ไฟฉายอยู่นี่แบบเมื่อกี้ก็ไม่ใช่แล้วผมไม่มีใครติดไฟฉายหลายอันจะเกินเหตุขนาดนั้น โอเคหมดเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการรวมร่างนะครับดูซิว่าออกมาจะเท่แค่ไหนนะครับกับ Eric Bana ผู้นี้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงประกอบครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างมาประมาณนี้นะครับ โคตรเท่นะครับ หล่อขิงๆนะครับ ใส่แว่นแล้วเหมือน เหมือนหน่วยเดลต้าในเรื่อง Black Hawk Down เลยนะครับ ที่ที่ที่พี่เขาแสดงนะครับ หล่อโคตรๆนี่ครับ เชือกที่มันลุงลังเนี่ยยัดยัดเข้าไปในขากางเกงนะครับ ช่วยได้ไม่ดูไม่น่าเกลียด ไม่ดูรกลุงลังนะครับ เป้ก็ผมรูดซิปไม่สนิทให้ดูตลกตลกนิดนึง เนี่ยครับ ซองปืนพกแบบ แบบพลาสติกที่มันเป็นคลิปได้ผมว่าเจ๋งนี่นะ มันง่ายดีมันมันอ้าออกแล้วหยิบแล้วก็เปิดปิดง่ายๆเร็วดีไม่แล้วก็ไม่เกะกะด้วย ตัวปืนนะครับ ผมว่าสีมันแอบดูพลาสติกไปนิดนะ ผมว่าค่ายนี้มันเคยทำปืนสวยกว่านี้นะ หรือของจริงมันสีอย่างนี้ไม่รู้นะ แต่ผมว่ามันดูแปลกๆว่ะ ดูดูชีพไปนิดนึงนะครับ โอเค ลองจัดท่าใหม่บ้างครับ นี่ผมปิดแว่นไฮโซราคาล้านกว่าบาทลงมานะครับ เพื่อให้มองในกลางคืนเห็นนะครับ ถือว่าโดยรวมแล้วมันก็น่าพึงพอใจโอเคเลยครับ ของแถมอาจจะไม่เยอะเท่าเท่าตัวกล่องอื่นๆนะครับ แต่ผมว่าด้วยชุดเนี่ยมันก็ดูแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ดูลำลองนิดๆนะครับ คล่องตัวมีความคล่องตัวนะครับ โอเคเลย โอเคครับผมก็วันนี้ก็สั้นๆแค่นี้ครับสำหรับ Easy Simple สองหกศูนย์สี่สี่ บี นะครับ The Evacuation Team นะครับ ขอบคุณที่ตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ